ไม่คือมึงอยากโดนกูด่าขนาดเลยใช่ปะ
ไม่ครับพี่
ไม่มึงก็รู้ใช่ไหมว่ากูด่าเวลากูด่ากูด่าแรงใช่ไหมแล้วมึงก็รับไม่ได้
ขอโทษครับ
ใช่ไหม
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
แต่ แต่ลิงยอดแสนโคตรเท่เลย
ขอโทษพี่
ฮะ
ไอ้เหี้ยนี่อย่าเล่นกันแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับพี่
กูด่ามึงกูก็ด่าแรงแล้วกูก็ด่าแบบไม่สนใจเขาความรู้สึกใช่ไหมน้อง
ขอโทษครับ
ใครแม่งชัดเสียพี่กูไอ้สัส
คือ
ใครแม่งชัดเสียพี่กูวะ
คือไอ้เหี้ยนี่ก็มาได้จังหวะอีกเนาะไอ้เหี้ยขยะมึงใครวะไอ้เหี้ยเสี่ยว
ไอ้เหี้ยจะตึงก็ไม่ได้ตึง
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวพี่อันนี้คือลิงยอดแสนปะผม ticket ไปแล้วอ่ะ
ใช่น้องใช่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 ก็หล่อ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 เอาไงหล่อ
เฮ้ย
หล่อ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 
ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยเอ้ยขึ้นไปหน่อยพี่เตอร์
โอกาสมึงมามอบนะไอ้สัตว์
ขอโทษค่ะ
ผมเชื่ออะไร
ขอโทษครับ
โอ้โห มึงอีกแล้วเหรอ
ไม่ผมพาแม่มา
ไอ้สัตว์
ซื้อรถเนี่ย
ขอดูหน้ามันหน่อยดิ
ผมมาซื้อรถพี่เนี่ย
โอ้ยชัดเลย
ตามหาพี่ทั่วลเนี่ย
เฮ้ยน้องพัตเตอร์ตรงแก้มเองฝั่งซ้ายอยากโดนไปฝั่งขวาปะ
ไม่เอาครับไม่เอา
อยากก็ขับดีๆไว้
นี่คนซื้อรถเหรอครับ
อ๋อที่สอบถามราคารถอะค่ะ
อ๋อ38ครับผม
ลดให้หน่อยได้ไหมคะ
37ครับรวมเทรดครับ
อุ้ยลดไป M นึงเลยนะ
เท่ากับคุณซื้อ36แล้วค่าเทรดอีกล้านหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ค่าเทรดเอออีกล้านหนึ่งถูกละ
อีกนิดนึง
อืมไม่มีขายแล้วครับแม็กอะถ้าไม่ซื้อผมก็เก็บไว้ละ
อ๋อ งบไม่ถึงอ่ะ
ไม่คุณก็วางเท่าที่มีแล้วก็ค่อยมาให้ผมทีหลังก็ได้ที่เหลือ
งั้น ไม่เป็นไรค่ะงั้น ให้คุณถือไปเลย
โอเคครับผมได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
ขอบคุณค่ะ
มีคนหนึ่งเอาอยู่ได้ครับเอ้ยมึงไปเผารถดิไอ้ใครมีรถเสีย
เอ๊ะใครมีรถเสีย
ได้ได้พี่รอรอรอน่าจะมีคนมาอยู่
เปียไปเอาเปียไปเอาเบนซ์นะ
ไม่เพราะว่ามีอันแฟร์จะเอาไงนะชื่อโรเจอร์
ใช่พี่ใช่พี่เราเจอ
ซื้อราคาเต็ม
ใช่
ถ้ากูลดให้คนนี้กูก็ต้องลดให้โรเจอร์อะ
ถูกพี่อันนี้เข้าใจได้
ใช่ปะมันก็จะน้อยเกิดเหตุการณ์น้อยใจกันไทเจอร์
ใช่
พี่โรเจอร์
แต่ผม
เท่ปะ
เฮ้ยอย่างเท่อะ อิจฉาเลยว่ะ
โคตรแรงอะกูบอกให้ตัวเนี้ย
โคตรเฟี้ยวเลยว่ะถ้าผมมีตังค์ผมเอาแน่เลยคุยเสียดายตังค์ไม่มีสัตว์ เฮ้ยพี่มีสวัสดีครับ
เฮ้ยซูงเหงาก่อ
ครับป้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชิงชังเช่เยสเอางี้เดี๋ยวให้เพื่อนผมออยคุณ2 ล้านได้ไหม
คืออะไรวะ
อ๋อไม่ได้ พูดเล่นนะพูดเล่นคุณอยากได้จริงเหรอเอาจริง
รถอะไรครับรถอะไร
เซ็นหน้านายขายเขาปะ30 35ไอ้36 ล้าน
เย้นายรวยจัดอ่ะโอ้โหขายหน้าเซ็นหน้าทิ้งเลยอ่ะ
นายขายดิ
ป้ารับลิงครับป้า
นายมีอยู่100 กว่าคันอ่ะใช่ปะ
นายใช้เวลาเซ็นหน้านายขายดิ
ขายเท่าไหร่นะเพื่อน
36รวมเทรด
ใช้ดีเพื่อนแต่เขาบอกว่า
เก็บไว้ฮะ
เขาบอกว่าแสนมันไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอเห็นเขาพูดอ่ะ เห็นเขาบอกอ่ะรถเจ้าแสนไม่มีแล้ว
อ๋อ
เออเฟียวก็เลยเก็บไว้ดีกว่า
โหไอ้คันเก่าที่เปิดขายมานี่ก็คือแรเลยนะถ้างั้นอะ
พี่แจ็คครับพี่แจ็ค
แรจัด มีไม่กี่คันด้วย
ไม่หรอก
มีพรีเมียม V3 ไหมพี่
แล้วมันโกงเลยไงเดี๋ยวเอาไว้อุ้มคนนะเพื่อน
เออ พรีเมียม V3 คืออะไรว่าบัตรเหรอ
ใช่พี่
อยู่ในตู้มั้ง ไม่รู้
มีกี่ใบพี่
อ๋อพรีเมียม V3 V4
โอเคพี่
เอ้ยให้ถังไปว่าให้ไป5ถังอะพวกไอ้เจดอะ
ผมอ๋อเมื่อวานผมยืนมาได้สามถังพี่ไถ่คนในแก๊งมา เนี่ยเลยได้แมวตัวเนี่ยไอ้ขวาล่างมา
อ๋อไอ้แมวตัวนี้มันอยู่ข้างล่างใช่ปะ
ใช่พี่ตอนแรกมันอยู่ข้างบนนะพี่ผมไปดูห้องแฟชั่นมา
เออแต่อยู่ข้างล่างสวยกว่าวะ
ใช่ปะมันก็เฟี้ยวกว่าเนาะ
ใช่เอ้ยแต่มินดูแฟชั่นผมดิ เท่ปะ
อย่างเท่อะ
โคตรเท่อะ
หล่อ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 
จะรับอยู่ว่าจะทักหาอยู่เนี่ย ไม่ตอบผมเนี่ยเพื่อน
ยืนแบบแล้วใส่ที่พื้นอะไอ้ตรงตีนนี่ผมคิดว่าจะเป็นในวงแหวนนะตอนแรกอะ
อ๋อ
เขาบอกว่าห้ามซื้อขายเทรดโทษโดนใบแดงโอ้โหเฮีย
ขายเงินจริงได้ปะ
ไปซวยจัดเลยกู
ตัวนี้ขายเงินจริงได้ไหมอ๋อ
ไม่น่าได้อะพี่ไม่น่าได้
ไม่ได้เขาบอกว่าถ้าเทรดก็คือโดนแบนเลยก็คือ
โหเฮีย
มีเฉพาะคือนายใส่ได้แค่นายคนเดียวอะ
เขาพิมพ์มา
เอ้าเวลาถ้าอย่างงี้ผมโดนอุ้มผมก็ใส่ได้ดิ
เสริมเลยพี่
เอ้ยตีกันใส่ได้วะแฟชั่น
ใส่ได้เลยพี่ตีกันใส่ได้เลยพี่แฟชั่นอะ
ใส่ได้ใช่ปะ
ใส่ได้พี่เพราะมันไม่ใช่พวกกิจกรรม TC นะพี่
เออว่ะ แต่พวกที่นั่นมันก็ถอนเองใช่ปะ
ใช่พี่
ที่มันตีกัน
มันแหลกไงคอมมันกากอะ
มันก็แบบกดตัวโอแล้วก็ปิดแฟชั่นนะพี่
ใช่เหรอปิดมันหายเลยเหรอ
หายพี่หาย
ไม่หายนะ เนี่ย ไอพี่เปิดแล้วไม่หาย
เออแม่งหลอกนี่หว่า
โอ้โหโดนปั่น
แม่งปั่นผมผ่านเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ววะ เย
อุ้ย็
ด โห
โอ้เฮีย
โอ้โหยังหล่ออ่ะ
ปาร์ตี้อ่ะ เดินแบบปาร์ตี้คนรวยอ่ะ
เรียกลิงร้องอะไรครับเปียก
นายรู้ว่าเปียกแพ้ผม8ไอเนี่ย18อ่ะ โคตรกากอ่ะ
ใช่เหรอเปียกเอาดีน้อง
ฝีมือตกนะไอ้เหี้ยเนี่ยฝีมือโคตรตกอ่ะ
เสียนะเว้ยน้องชาย
เปิดรอยไม่ได้นะเว้ยแพ้ยอมรับไป
เปล่าคืออยู่ครับ
อ๋อโอเคเพื่อน
โอ้โห
โอ้เอานี่ไงจากเวลาฝึกเอาเวลาฝึกไปแดกไงไอสัตว์
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
เจ็บเจ็บอยู่
ใช่คือความคิดน้องอ่ะ
สรุปชื่อแก๊งอะไรเพื่อนมินสรุปชื่อแก๊งอะไร
อะไรแบบ
มีชื่อแก๊งให้ยัง
คิดแล้วแบบเดี๋ยวพี่ไม่ดีกว่า
เอาดีดี
พูดแล้วมันเท่เกินใช่ใช่เท่เกิน
ใช่เหรอ
ใช่
เซกังยียูไนเต็ดปะใช่ไหมที่ไหนตั้งให้ผมอะเซกังยีอะ
โอ้โห
ไม่ใช่ เดี๋ยวจะไปเอาคนเข้าซอสเนี่ย
ใช่เหรอ
เออเอาคนเข้าซอสคนเนี่ย
เอ้ยไปทีซีไป ผมจะไปเท
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แจ็คนั่งไปกับบาร์เลยพี่เดี๋ยวผมนั่งขับบินตามไปพี่
เลทีเลย
ครับ
เดี๋ยวพี่แจ็คเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปอู่นะเดี๋ยวไปเอารับแลมโบพี่ที่พี่ซ่อมอยู่อ่ะใช่
มาจากนี่
ลำโบลาวกระดอ
มาน้องมาจาก NTR
แลมโบ แลมโบเนวิกาดอ
ใช่วะ
น้องน้องผม
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ลูกผมเออ โหดด้วยโหด
ชื่ออะไร
โหดแล้วรวยด้วยเพื่อนรวยด้วยโคตรรวยโคตรหล่อ
ชื่ออะไรเว้ย
ชื่ออะไรวะชื่อแจ็ค
แอปโปวะ
เราเล่นเนี่ยชื่อเนี่ยชื่อท็อป
เย้
เราเล่นมันเดี๋ยวน้องมาจาก NTR แล้วก็ดีมเฮดมั้ง น้องอยู่สองแก๊งอะ
ใช่วะ
เป็นลูกผมนี่แหละ แต่รวยรวยรวยจัดเลยหล่อด้วย รู้จักนานแล้ว ชวนมาเออน้องก็มา
ร็อกเขาบอกชื่อร็อกเหรอ
ไม่ใช่
โบแดง
ไม่ใช่ ชื่อต๊อปก็บอกอยู่
อดี
เออต๊อป
คิววี่อ่ะ
รู้เลยอ่ะ ใช่ใช่คิว ใช่น้องชื่อคิว
นิดเดียวเพื่อนไม่เป็นไรเอาใหม่
กี่ครั้ง
เดี๋ยวว่างๆไปเล่นด้วยกัน
ไหนอะจวน
เอาเมื่อกี้ยังอยู่เลย
ส่งกันแดงยังไม่ทำอะไรเลยครับตอนนี้
พี่จ้าสวัสดีครับ
เออดีครับ
สวัสดีครับพี่แจ็ค
บอสปล่อยไทยคานก่อนก็ได้บอสทีหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยโอ้โหเสี่ยหัวเหลืองอ่ะรวยจัด
ไม่เสีย
เสี่ยหัวเหลี่ยงไงเยส
ประมูลวันไหนเนี่ยน้อง
สวัสดีครับ
ทีซีหนุ่มเฮ้ยทีซีเฮ้ยทีซีอยู่ไหนหมดวะ โอ้โห
5 5 6 7ไทยคานหนึ่งลีครับผม
เราเลยครับทีซีอย่าด่าเลยนะครับ5 6 7
อะไรพี่แจ๊คพี่อะไร
5 6 7ครับ
โอเคเรียบร้อย
พี่แจ๊คพี่แม่งรวยจากการไอ้นี่จัดเลยปล่อยเช่ารถอะ ผมแม่งก็อยากมีโชว์รูมรถเหมือนพี่จัดเลย
เดี๋ยวพี่โอนทิ้งไว้ให้จูบอลละเฮียขี้เกียจเข้ามายืน
เอ้ยเดี๋ยวพี่โอนให้ผมมาได้พี่ชาย
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
48สวัสดีครับ
เดี๋ยวทุกบาทค่าสตางค์เดี๋ยวเก็บเดี๋ยว
48 ยังอยู่นะร้านนึงอ่ะ
เอ้ยได้พี่ชายเดี๋ยวเอางี้ไว้มันดีพอเดี๋ยวผมไปขอพี่คืน
ถ่ายวันไหนถ่ายวันไหน
พี่จวน
ก็เดี๋ยว
อะไรบ้าง
เตอร์ข่าวโดนปรับไปนั่งหาตังค์ให้ควักเลย2 ล้านอ่ะ เดี๋ยวบอกเลยก่อนเรียกทีซีเลย
มาละ